สวัสดีท่านทุกคนอ่ะ อีกคนหายไปไหนแล้ว
อยู่ด้านนั้นเอ้า
จับเฮ้ย วันนี้เราอยู่ในแมปทำแฮมเบอร์เกอร์เอ้ยวันนี้
ใช่เกมมิ่ง
ทุกคนอัดวันนี้พวกเราก็จะมาเป็นหนู แต่ถ้าเกิดนายอยากเป็นหนูก็ตามสบาย
ใช่ฉันขอเป็นหนู
ฉันก็เป็นหนูด้วยวิธีเป็นหนูก็แค่
เราต้องเฉลยการเป็นหนู
วิธีเป็นหนูก็แค่นี้
เคน
แต่ถ้าเกิดอันนี้มันไม่ยอมเปิดมันอะไร
คัดก่อนคัดแป๊บนึง
โอเค วิธีเป็นก็คือถ้าเกิดอันนี้มันไม่มีเราก็ใช้อันนี้ได้นะครับ ก็คือใช้
เดี๋ยวมีขนมปังก็ปลาตัวแบบ
นี่แบบนี้ บอกเลยว่า
วิธีโตมแห่งชาติ
ใช่ครับแล้วในแบบนี้ก็มี Easter egg ด้วยนะแต่ เราก็จะพาไปดู Easter egg กันแต่ละ
ไม่เอาไว้ part หน้า
ก็โอเคนะ
เพราะว่าเราต้องไปลงคลิปอื่นอีก ประมาณสักอีก2
อีกคน
อันก็พอนะ เอามีคนแย่งครับยาฉัน
อุ้ยคนเป็นหนู เป็นหนูเกมมิ่งอ๋อฉันเพิ่งกินยาไปเมื่อกี้ ตอนนี้ยังเป็นเอาเจ้าขโมยอาหารที่มนุษย์เพิ่งทำไป
ดูซิว่ามีเซิร์ฟคนไทยในอาร์มันเดี๋ยวไม่ได้คนไทย
ใช่อยากเจอคน
โอซาคนไทย
ขโมยเกมมิ่ง
ขโมยเกมแม่ง
เฮ้ยขโมยคนอื่นได้ด้วยนะ
ขโมยอะไร
แบบก็คือเมื่อ แบบคนอื่นแบบเขาให้เงิน ให้อาหารให้ลูกค้า รู้ไหมก็คือแบบก็จะได้เงินแล้วก็ขโมยเงินเข้ามา นี่เงินเขาก็จับเราไปเป็นอาหาร โอ๊ยหนูนายใช่ไหมนะ
ใช่
นี่ เอาอาหารมาเพิ่มให้กับมนุษย์
เพราะในตัวของฉันมันกระโดด
ของหน่อย เ
บอกหน่อยว่ามันอยู่หน้าร้านฉัน
มันอยู่หลังร้าน
มามีคนที่อยู่นะ
หลังร้านด้วยระวังด้วย เอาหนูตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบอะไรต่อเดี๋ยวเราก็จะทิ้ง เราก็จะมีตันเฉลย จะมีสองคำ
โอเคแล้ว
ให้เพื่อนผมทิ้งลิ้นไว้
ขี้เกียจทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์ไม่เป็น เฮ้ยมีคนเป็นหนูนี่ด้วย
พูดเล่นพวกเราทิ้งลิ้นไม่เป็นนะครับพี่นะครับ
เฮ้ยเอาขโมยเงินขโมยเงิน
โอ้ย วันโดนจับนะ โอ้
ฉันคือโจรหนู
เมื่อกี้เกือบจะโดนฆ่าและเกือบโดนจับแล้วเนี่ย เกือบโดนจับแล้ว
แล้วเราก็จะไปที่หนึ่ง ที่เราไม่เคยไป ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน
ไอ้มีหนูตามมีคนตามเจ้าด้วย
เอา งั้นอันนี้เลยดีกว่าข้อนี้มันจะมีรูหนูอยู่ข้างหลังนะครับก็เข้าไปเลย มันจะมีอันนี้อยู่อะแต่ผมไม่รู้ว่ามันกดไม่รู้ว่าเป็นยังไง ตอนแรก ผมนึกว่าจะเป็นที่เป็นหนูอย่างอื่นแบบอื่นเพราะแบบนี้มันรู้สึก แบบไม่ค่อยแบบอยากได้ skin รู้สึกว่า skin นั้นต้องเติม
นี่ไงครับผม เมื่อกี้มีคนมาดักด้วย
โอเค ใช่มันสามารถเป็นแมวได้เลยนะ
เดี๋ยวจะ สาธิตเลย
ไม่มันเปลืองเงินต้องใช้ยาเนี้ยแต่เป็นหนูสามารถเป็นฟรีได้แต่แมวก็ไม่สามารถเป็นฟรีได้เราจะซื้อเราจะไม่สาธิตนะครับเขาขี้เกียจฟาร์มเงินอีกละ
ใช่ครับ อันนี้จะไม่มีการตัดเลย เหลือตัดแค่บางครั้งนะ
เราจะพูดทำไมเนี่ยเราจะพูดมาทำไม
แต่ เออว่ะ ฉันขออยากเป็นหนูตัวอื่นเป็นไม่ได้นะครับผม
อยากเป็นหนูอื่นน่ะใครรู้วิธีแบบเป็นหนูตัวอื่นโดยไม่ต้องเติมก็บอก คอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์ ที่ ก็ ช่วยบอกเพื่อนฉันผมด้วยนะครับผม
คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย
ใช่
ติดบั๊กอ๋อหายติดบั๊กแล้ว
หายติดบัตรแล้วใช่
นายอยากฉันจำได้ว่านายเคยอยากเป็นหนูทอด
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนกำลังจะจับฉันมีคนกำลังจะจับฉันมีคนกำลังจะจับฉัน มีคนกำลังจะจับฉัน มีคนกำลังจะจับฉัน
มีคน
มีคนกำลังจะจับฉัน มีคน
งั้นฉันเสิร์ฟเบอร์เกอร์ให้คนอื่นเลยดีไหมเนี่ย มันกระโดดไม่ขึ้น
เฮ้ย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 
โอเค
เฮ้ยแค่ช่วยตัวด้วย ช่วยตัวด้วย ช่วยด้วย
ช่วยเอางั้นฉันเป็นหนูเป็นคนดีกว่า ว่าเราก็จะไปพาดู Easter egg
น่าสมน่าสม
เราก็จะพาไปดู Easter egg นิดๆหน่อยๆแล้วกัน เฮ้ยฉันจับนายเอง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วนั่นไม่ใช่ฉัน
เอางั้นจับ
ของฉันหนีมาทันเพราะมันรอบมันเอาตัวบีมเต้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 รูพอดีเลย ก็เลยรอด
เราจะไปหาเราจะพาไปดู Easter egg นิดๆหน่อยๆ
ใช่เราดูพิเศษอันนี้จะคลิปก็ไม่ได้ยาวมากนะก็แค่5 นาทีหรือ10 นาที
ตอนนี้มันจะเกี่ยวกับเกมอื่นๆล้วนๆมี Easter egg
อ้อตาย ก็เป็นคนเท่านั้นจะไปหาพิเศษได้
ใช่ถ้าเกิดเป็นหนูจะ
แต่ผมสาธิตให้ดูนะครับผมแต่
ผมสาธิตฉันสาธิตไว้อยู่เนี่ย
เพื่อน มันเอาไปใจ เอาไปใจเลย ฉันจะสาธิตเอง
นี่ครับฉันสาธิตอยู่เนี่ย
นี่ฉันขอไปดูด้วยฉันรู้วิธีนะ
นี่ไง
นี่
ดู Among Us
วิธีเอามอมอุ๊ย
แต่น่าเสียดายที่มันหยิบไม่ได้นะ
เนี่ยมันสามารถดูทางหน้าต่างได้ด้วย
ใช่แต่มันน่าเสียดายนะเนี่ยว่ามันหยิบตัวมันไม่ได้
อย่าให้มันอัปเดตนะ
แล้วทุกคนห้ามกดปุ่มไม่งั้นคุณจะถูกโหวต
โหวต คุณไม่ใช่ impostor
ใช่
ไหนเรามาอีกรอบมันดิมากันหลายคนจะเป็นไงวะ
นี่
ไม่รู้ว่ามันจะ โหวตเรา
อะไรเนี่ย
มันต้องติดบัตรนะครับผม อย่าไปโดนโหวตเลยครับผม
อ๋อ ใช่ โอเคตอนนี้เราก็ทำการอะไรด้วยนะ ออกจากแมปแล้วก็เข้าใหม่
ไปหา
โอเควันนี้อาจจะไม่ค่อยอัดคลิปยากเพราะ อะไรตรงไหน ปิดได้เลย
ใช่ ตอนนี้ผมออกจากแมปแล้วเพื่อจะไปเล่นแมปอื่น
โอเค
แต่ต้องจะถ่ายด้วย